ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะ
อืมวันนี้
วันนี้มาอีกแล้วค่ะกับโอ้โหเรียกว่าอาหารที่พี่พศค่ะร้านอะไรคะพี่พศ
ประกายคาเฟ่แอนด์คูซิน
คูซีนนะคะ
คูซีน
เปิดบรรยากาศอะไรพี่พศขา
บรรยากาศแบบว่าธรรมชาติเดี๋ยวใส่แว่นได้ไหมมองไม่เห็น
ได้สิรออยู่
feel feel camping นะฮะมีน้ำตกมีทะเลสาบแล้วเหมือนอยู่ต่างจังหวัด
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆก็เนี่ยอยู่ในกรุงเทพนี่แหละแถวๆมีนบุรีร่มเกล้า
ลม โอ้เหรอ
ใช่
ต้อนรับคุณเค้กและคุณใกล้รุ่งสวัสดี
คุณ
สวัสดี
ค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับนะครับวันนี้ก็ร้านอาหารอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ตรงมีนบุรีนี่ตรง
ะ
เออตรงไหนตรงไหน
ไหนอะครับ
ใช่ค่ะ อยู่เยื้องกับมอเกษมบัณฑิตค่ะ ถนนร่มเกล้าค่ะใช่
อ๋อเกษมบัณฑิต
อ๋อแล้วร้านคุณมีทะเลทรงทะเลสาบไปเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำตกน้ำตกวะเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคมากเลยร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
วันนี้จะเป็นวันครบรอบสามปีของร้านค่ะ
อืม
Happy birthday to you ครบรอบสามปีนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะครับ
โอ้โห ไหนบอกก่อนว่าที่ร้านคุณเนี่ยโอ้นี่ไงพี่พศทะเลสาบ
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เขาจะแบบแคมปิ้งเลยอ่ะ
ร้านเปิดถึงกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ
ใหญ่แค่ไหนร้านเนี่ย
อืม
ประมาณสามไร่ค่ะ
ตายแล้วจะหากันเจอเหรอนะผู้ชายไว้อย่างเงี้ย
อืม
<laughs>
อืม
เมนูมีเยอะไหมลูก
มีเยอะมากเลยค่ะ
เมนูมีเยอะมากๆกี่ประมาณกี่เมนู
เยอะมาก เกือบร้อยเมนูได้เลยค่ะ
ทำไมร้านถึงชื่อประกายอ่ะ
อืม
เออร้านประกายจริงๆ ตอนแรกไม่ได้ชื่อนี้ค่ะ
เออ
อืม
แต่ว่าหมอดูทัก
หมอดูทักว่า
ก่อนก่อนเปิดร้านสองอาทิตย์ ก็คือให้เปลี่ยนชื่อ
ว่า
อืม
ขอเป็นชื่อคุณพ่อที่มีปอปาแล้วบังเอิญคุณพ่อชื่อขึ้นต้นด้วยปอปาค่ะ
อืม
อ๋
อื
ใช่
อ
ม
ค่ะ
นี่คุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่คุณแม่
<chuckles>
อ๋อสามีชื่อประกาย
อ๋อไม่ไม่ค่ะสามีชื่อเป็นพ่อ
<laughs> เป็นคุณคุณพ่อสามีหนูค่ะ
อ๋อก็เลยเปิดเลย
สามีชื่อประกายค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เปลี่ยนชื่อสองอาทิตย์ก่อนเปิดร้านก็คือเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโลโก้ทุกอย่าง
อ๋อ เก่งเนอะเปลี่ยนชื่อสองอาทิตย์ก่อนเปิดร้านอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ นี่เราบอกร้านนี้นะพาน้องหมาน้องแมวเข้าไปนั่งกินด้วยนะแต่อยู่บนเอ่อ outdoor ริมแม่น้ำริม
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ด้วยเหรอเปิด
น้
ได้ค่ะ
น้องหมาน้องแมวไปด้วยเหรอ
ำน้องหมาน้องแมวไปได้
ใช่ค่ะ
หมา
นะฮะ
ก็เดินเล่นในสวนได้
หมาแมวต้องชอบเนาะ
อืมอืม
ชอบค่ะ
เพราะว่าแบบ
บรรยากาศไง
มีลูกค้าเอาเป็ดมาด้วยนะคะ
เขาเลี้ยงเป็ดเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ เขาก็จูงเป็ดมาแล้วก็ลงน้ำเลย
อุ้ยตายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเปิดน่ารักมากเลย
อาหารที่ร้านส่วนใหญ่เป็นสไตล์ไหนอะครับ
เป็นอาหารไทยพื้นบ้านค่ะ แล้วก็มีอาหารอีสานร่วมด้วยเพราะว่าเป็นคนอุดร
อืม
อ๋อเหรอ
เป็นคนอุดร
ใช่ค่ะ
โอ้คุณอุดรคนอีสานมาเยอะเนาะ
อุดรขอนแก่น ใช่
วันนั้นก็พี่พศก็มีขนมปังอะไรเบเกอรี่ของอุดรมาใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อ
โอ้
อุด
ืม
คุณอุดร
รทำอาหารอร่อยปลาร้านี่ปลาร้านี่ขึ้นชื่อเลยอุดรเนี่ย
อร่อยนะ โอ
นะคะที่นี่ป้ลาร้าก็ต้มเองด้วยค่ะ คุณแม่ต้ม
อ๋อมีปลามีปลาร้าด้วยเหรอคุณแม่
ใช่ค่ะปลาร้ามาจากอุดรเลยนะคะ
นั่นไงข้างๆเธอนั้นเห็นเป็นอะไรน้ำแดงเหรอ
เนี่ยเหรอปลาร้าเหรอ
น้ำปลาร้านะน้ำปลาร้า
ปลาร้าแล้วนี่อะไรคะ
อันนี้แจ่วบองค่ะ
แจ่วบองค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
จะบองก็เลิศสิ
อืม
ตำเองด้วย
ค่ะตำเองหมด
เลิศ
ค่ะ
โอ
เลย
อร่อยมาก
อาหารเขามีเมนูแบบเนี่ยตำมังคุดโอ้ตำกุ้งสดโอ้ย
้ โอ้เยอะไปหมดเลยเอาบอกช่องทางการติดต่อก่อนไหม
นะ
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์หกห้า สองห้าแปด เก้าแปดเก้าแปดนะครับ Facebook ก็ประกาย Cafe and Cuisine นะฮะ
อ่า
สแกน คิว อาร์โค้ดได้เลยหน้าจอเนี่ยสั่งได้ทานส่งได้นะครับ
นี่นี่
มี GrabFood มี Robinhood นะฮะ ถ้าไปกันก็อยู่ในเลยมอเกษมบัณฑิต แถวร่มเกล้า
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้า
ถึงสี่ทุ่ม
ถึงเที่ยงสี่
ถึงสี่
เลยค่ะ
ทุ่ม
ทุ่ม
ใช่
มีดนตรีด้วยนะบางวันน่ะทุก
ทุก
ตอนเย็น
วันทุก
วันเลยเหรอ
ทุกวันเลยค่ะตอนเย็นมีดนตรีสด
วัน ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งก็ไปฟังดนตรีกัน
เป็นอะ อะคูสติกหรือเป็นเป็นวง
เป็นเป็นวงก็มีอะคูสติกก็มีค่ะเราเปลี่ยนทุกเปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ
อืม นะแล้วก็
โอ้โห
ใช่ค่ะ
มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการก้องซดพชร์มูนะ ใครทานอาหารครบพันหนึ่งลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
อ่า
ภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็รับประกันได้ว่า
อืม
เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอาหารอร่อยไหม
เป็นยังไง
แล้วจะดูหน้าตาก็รู้แล้วพี่ก้องอย่างเงี้ยอร่อย
โอ้โหอร่อยเนาะ
แค่ได้กลิ่นนี่แบบ
และและน่ารักมากมีข้าวมาให้กินด้วยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
คุณมีข้าวไหมคุณอะ
มีมีมีข้าวมีข้าวเหนียว
ข้าวกล่อง
คุณมีข้าวมีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
นี่ไง
เออฉันก็มีข้าวเหนียวด้วยเออเลิศเนาะ
อืมนะก็แบบว่า
อ่ะบอกเบอร์อีกทีบอกเบอร์อีกทีศูนย์อะไรคะลูกบอกเลย
ศูนย์หกห้าค่ะสองห้าแปดเก้าแปดเก้าแปดค่ะ
ใครสนใจก็ติดต่อไปได้
นะ โปรโมชั่นโปรโมชั่น
ก็ถ้าบอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะก็จะรับไปเลยค่ะส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่า
อืมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเบรกป่ะ
เบรกที่เบรกเบรกเดี๋ยวช่วงหน้ามากินกัน
เบรกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชิมอาหารแล้วมาแนะนำอาหารกันดูดูอาหารหน้าตาแต่ละอย่าง
โอ้โห
กุ้งแพอย่างเงี้ย กุ้งฝอยแพอย่างเงี้ย
ว้าย
เออ
เออเออเออ
ตำมงคุดน้ำปลาร้าอ่ะเบรกดีกว่าเดี๋ยวหิวแล้วเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าครับผม
ค่ะ ก้องก้องซด
พชร์มู
อะไรอ่ะ
น้ำแตงโม น้ำแตงโมแบบว่าหวานมาก
อู้แล้วสวยมากเลยเนาะจัด setting นี่สวยมากมาก
เขาต้องคัดนะพี่ก้องแตงโมเล็ก
ขอบคุณค่ะ
เออ
ๆชื่นใจ
เนาะ
อืม
ร้านประกายคาเฟ่แอนด์คูซีน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่มินบุรีร่มเกล้าแนะนำอาหารเลยเอาไหนก่อนคะ
ได้ค่ะเป็นยำส้มโอกระทงทองก่อนเลยค่ะเราเปิดต่อมรับรสชาติ
อ่ามีพี่พศอันนี้ มานุตัก
นี่
ก่อน
ให้
อันนี้
เลย
เอาจานมานี่คือยำส้มโอกระทงมันเด็ดยังไงอันนี้เด็ดยังไง
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นส้มโอจากสมุทรสงครามนะคะ เป็นสวนของญาติญาติของแม่เลย
เออ แม่อยู่ตรงกลางเลยเหมือนเดิมไม่ต้องเดินตามหนูมา
ส่วนเป็นเป็นส่วนของญาติค่ะ
อยู่ตรงกลาง เออ
ใช่
อ่ะเป็นแบบว่าเป็นส้มโอของญาติเลย
จะใช้ ใช่ค่ะ
ส่วนของญาติ
ก็คือจะมีเฉพาะเอ่อช่วงส้มโอออกผลจริงๆเท่านั้นนะคะ
อืม
ส้มโอขาวใหญ่ค่ะ
อืม อืม
จะสดชื่นนิดหนึ่งตัวนี้
จะฉ่ำ
เมนูต่อไปปลาอะไรนั่นน่ะ
ตัวนี้จะเป็นปลากระพงยำตะไคร้ฮ่องเต้ค่ะ
อืมกินกับเมี่ยงเหรอ
กินแบบเมี่ยงก็ได้ค่ะกินกับข้าวก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเรามีใบชะพูมาด้วยค่ะ ทานใบชะพูพร้อมกันได้
เบอร์ไหม
พี่ก้องลองจับให้กล้องดูหน่อยเทๆหน่อย
นี่อันนี้อ่ะ นี่
อืม
เครื่องจะเยอะมาก
เป็นปลากระพงใช่ไหม
อืม
ปลากระพงค่ะหั่นพอดี
เครื่องเยอะมากเลย
อืม
คำ
เนาะ
กินพร้อมสับปะรดก็จะแบบสดชื่นค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เอาเมนูนี้ดีกว่า อยากแนะนำ
อันนี้อะไรฮะ
ตัวนี้กุ้งแพทอดค่ะ กุ้งแพทอดตรงนี้จะใช้
กุ้งฝอยแพทอด
ใช่ค่ะกุ้งฝอยจะเป็นตัวกุ้งขาวแล้วก็ไข่เขียวทุกตัวนะคะมาแบบสดค่ะที่ร้านจะ
หาทานยาก อืม
อืม
ใช้ของสดเท่านั้นก็คือต้องใส่ออกซิเจนมาเลยมาส่งที่ร้าน
อืม
อืมเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมอันนั้นอะไรมังคุดเต็มๆเลยนะพี่ก้อง
ตัวนั้นจะเป็นตำมังคุด
นี่น่าจะเป็น
ตำ
ค่ะ
ตำมังคุดว่าลองตำมังคุด
มังคุด
ตำ
ไหม
ไม่อาจจะกินกุ้ง
มังคุดน้ำปลาร้า
เอา ลองกินกุ้งดูลองเราลองกุ้งก่อน
จิ้มกับน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะอร่อย
ข้างหน้า อืมกรอบนะ
อืม อร่อย
นี่เหรอฮะ อาหารเยอะเนาะ
ค่ะ
อันนี้หากินยากนะกุ้งแพเนี่ย
ใช่ค่ะ จะกรอบ
อันนี้ก่อนไหมกำลังเดือด
ๆตัวนี้จะเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
อืม
น้ำแกงส้มก็จะมีใส่เนื้อปลาเข้าไปด้วยเนาะแม่เนาะ
กำลังเดือดร้อนๆ
ลองลองชิมลองชิมสิ
เนี่ยไข่ปลาเรียวเซียว
ใช่ น้ำจะข้นๆนิดนึงค่ะ
ใส่ผักกระเฉดใส่ ยอดมะพร้าวเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กุ้งแพคุณอร่อยเนาะ
อร่อย
ขอบคุณค่ะ
ว่าลองกินตำเนี่ยนี่ไหม
พี่ก้องเอาอะไรอยู่ใกล้ๆพี่ก้องอ่ะ
ลูกค้ามาที่ร้านสั่งทุกโต๊ะอะค่ะกุ้งแพทอด
อืม ลองเลยเนาะ ตำมังคุด
กุ้งแพกรอบ กรอบนาน
ใช่ค่ะ
อืม ตำมังคุด
น้ำมังคุดน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าเหรอ
ค่ะ
น้ำปลาร้าคืออันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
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 ขวดเท่าไหร่อ่ะ
ขวดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม ป้าทำเองด้วย
ทำเองค่ะต้มเองเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ต้มเองหมดเลยเหรอ
อ่ะ
ใช่
นี่นี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่ดูดูดู
ต่อไปแล้วส้มตำนี่อะไรกุ้งสด
ไหลบัวค่ะตำกุ้งสดไหลบัวค่ะ จะใช้เป็นไหลบัวกรอบๆเลยค่ะ
อืม
อืม น้ำปลาร้าอร่อยไหมพี่พบ
อืม
นี่ค่ะ
อร่อยขอข้าวเหนียวหน่อย
ขอบคุณค่ะ <laughs>
อาหารหลายอย่างเลย
ข้าวเหนียวคุณเลิศเนาะ
อ่ะต่อไป
ขอบคุณค่ะ
มัสมั่นไก่
ใช่เหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะมันม่วงด้วยค่ะ
มันม่วงค่ะ
มัสมั่นไก่มันม่วงกินกับอาจาดนี่นี่ถ้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
นี้
ใช่ค่ะ
โหทำไม
เป็นไก่ใช่ไหม
เป็นไก่ค่ะ แล้วก็เคี่ยวกับมันม่วงค่ะจะหวานกว่ามันฝรั่งธรรมดา
โอ้ยตายแล้วพี่ก้อง
อืม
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 แล้วก็ปลาต่อไปนี่
อืม
ปลาอินทรี
ทอดซอสมะขามค่ะ
ทอดซอสมะขาม
อืม
อ่ะน่ากินมากๆ
ปลาอินทรีชิ้นใหญ่มากพี่ก้อง
ใช่ค่ะเนื้อ
อืม
อืม
แน่นมาก
แต่อันนี้ชอบแบบกุ้งแพ
แล้วอันนี้ฮะอะไรอันนี้อะไรฮะ
อุ้ยตาย ตก
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ
อืม
อืม อ่ะอ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
เขาขายอาหารหลายอย่างนะนอกจากอีสานแล้วก็ยัง
ใช่แต่กุ้งแพนี่ก็จริง
อืม
เบอร์เบอร์ติดต่อที่ร้านก็จะเป็นเบอร์ศูนย์หกห้าสองห้าแปดเก้าแปดเก้าแปดค่ะ
ๆค่ะ
ตอน
อืม
โทรมาจองโต๊ะได้เลย
นี้เด็ดนี่ น้ำพริกอ่อง
ใช่
ไม่ออกเหรอเด็ดเลยเหรอ
ใช่ค่ะทำเองเลยค่ะน้ำพริกอ่องทำเอง
อืม
กินกับแคบหมูอุ้ยตายละ
ใช่
กุ้งกระเด็น
ตักให้ดูไม่ออกให้ดู นี่ค่อนข้าง
ใช่
ค่อนข้างมากอืม
มันต้องตักออกมาแล้วเอากากหมูจิ้ม
ลองดูสิ
อ่ะพี่ก้อง
อ่ะ กับหมูไหม
เขาเรียกว่าแคบหมู
อ่ะพี่พศกากหมูแคบหมูอ่ะ
<chuckles>
อืม
ทานกันกรอบ
อืม อร่อย
เดี๋ยวลองกินนิดหน่อยเนาะ ตำไหลบัว อ่ะโปรโมชั่นโปรโมชั่นน้องไข่เค้ก
ค่ะโปรโมชั่นก็ถ้าบอกว่ามาจากเพจเออมาจากรายการของก้องซดพชร์มูค่ะเราก็จะลดแลเอ่อลดราคาให้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมน้ำพริกอ่องอร่อยมากพี่ก้อง
ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่ ลองชิมนี้นะ
กินกับไหลบัวค่ะอร่อยไหลบัวจะกรอบ
ไหลบัวกับข้าวเหนียวนะ
อยู่แถวไหนนะน้องพูดอีกทีแจ๊
ตำไหลบัว
ๆอยู่เยื้องกับมอเกษมบัณฑิตร่มเกล้าค่ะถนนร่มเกล้ามีนบุรีค่ะ
อืม
อืม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวันนะคะแล้วก็
ตอนนี้ร้านเปิดแล้วเนอะโทรไปสั่ง
เปิดค่ะ
เปิด
ได้นะอืม
ได้เลยค่ะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุด
แนะนำเลยอันนี้อร่อยน้ำพริกอ่อง
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมเดี๋ยวลองกินสิ
กินกับแตงกวานี่ผักเขาเต็มมาก
ขอบคุณ
อืม บรรยากาศร้านน่านั่งนะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะกินนี่นะ ปลา ปลามัสมั่นกับผัด อะไรนะ
ผัดผงกะหรี่ค่ะ
ปลาผงกะหรี่อ่าอุ้ยอาหารคุณมีหลากหลายมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
น้ำพริกอ่องต้องกินกับอะไรครับคุณลูก
กินกับแคบหมูแล้วก็ผักสดค่ะ
เออเออเอาบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
สดชื่น ค่ะศูนย์หกห้าค่ะสองห้าแปดเก้าแปดเก้าแปดนะคะโทรมาจองสำรองโต๊ะได้เลยค่ะ
เออ นะคะอยากไปนะคะถ้าเกิดอยากไปนั่งจองเป็นห้องแนวนี้ก็ได้ถูกไหม
มีค่ะมีห้อง private room ค่ะ
อืม
สามารถมาประชุมสัมมนาได้เลยค่ะ
พาน้องหมาน้องแมวไปได้นะเขาให้นั่งข้างนอกอืมสั่งผ่านแก๊ปสั่ง
อืม
โรบินฮูดได้หมด
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
มาได้อย่างนี้เราพาพวกน้องหมาน้องแมวไปได้เลยเหรอ
ไปได้เลยค่ะ
ได้เสร็จ
เพราะว่ามันมีสวน outdoor ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดินเล่นในสวนได้ค่ะ
ไม่ให้เข้ามาในห้องแอร์ไง
เดินในสวนได้เลยเหรอลูก
เดินในสวนได้เลยค่ะ
อืม
อร่อย
<chuckles>
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์ไป
เอา <chuckles>
ศูนย์หกห้าค่ะสองห้าแปดเก้าแปดเก้าแปดนะคะโทรมาได้ตลอดเลยนะคะสำรองโต๊ะสำรองที่นั่งได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วต้องเบรกว่ะ แล้วมาชิมกันต่อ
เบรก เดี๋ยวกินต่ออีกสามเมนูที่เหลืออยู่ค่ะ
เบรกสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู
มาสามเมนูที่เหลืออยู่พี่ว่าขาอะไรก่อนคะ ไปฟรีใช่ไหม่
เอ อนั่นนี่ว่าปลาอินทรีน้ำเออมะน้ำมะขาม
ทอดซอสมะขามค่ะ
เออนี่
ใช่ค่ะตัวนี้ปลาเราจะเลือกตัวแบบเนื้อแน่นๆสดๆมาค่ะแล้วก็ตัวน้ำซอสมะขามเนี่ยคุณแม่เคี่ยวเองเลยค่ะจะเป็นสูตรของทางร้านเลย
เออ โอ้โห นี่นะคะ
มัสมั่นก็น่ากินนะพี่ก้อง
คุณแม่เคี่ยวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆถ้ากินกับเอ่อพริกแห้งทอดแล้วก็สะเดาเนี่ยได้เลยค่ะ
ข้าวนี่
อืม
ข้าวที่ร้านหนูป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เม็ดสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
อืม
เราไปกินมัสมั่นดีกว่า
ว่าดีมาก
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าคนชอบน้ำทานกับเป็นน้ำปลาหวานนะคะเราจะมีสะเดาอ่อนนะคะ
เออ ดีดี
ช่วงนี้สะเดากำลังจะออกอะค่ะยอดสะเดา
เอาใหม่กางเกงจะหลุด
เราตักให้
สะกินกับสะเดาหรือไม่ก็ผักชีได้ค่ะ
อันนี้พิเศษมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วอันนี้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 
ตัวนี้จะเป็นมัสมั่นไก่เคี่ยวกับมันม่วงค่ะ
อ่ะแต่ให้คุณพจน์อานนท์ก่อนเอาจะเอาใหญ่ไหมคุณพจน์
เอานิดเดียวก็พอพี่ก้องปากพดเล็ก
อืมอ่ะ
ตัวนี้เครื่องเทศเราก็ตำเองนะคะ ตัวมัสมั่น
อ่ะ
เว้ยอันนั้นไม่ใช่ปากเท่ารูเข็มนะอีกนิดนึงได้ไหม
อ่ะบอกความพิเศษของมัสมั่นหน่อยครับมันมันพิเศษไงคะ
พริกแกงเราโขลกเองค่ะ แล้วก็
อืม
อืม
เอ่อ
อร่อย
เราเคี่ยวกับตัวมันม่วงด้วยค่ะ มันจะมีน้ำของมันม่วงที่ลงไปด้วย จะมีความหวานแล้วก็นุ่มค่ะ
อืม
มัสมั่นนี่แหละมัสมั่นทำไง
นี่ไงเขาเคี่ยวเองเลยเนี่ยเขาบอกอ่ะ
อืม
ทานกับน้ำอาจาดค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
พี่ว่าเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างมัสมั่น
ชอบมาก
ขอบคุณค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่ก็ลองกินนะ
เป็นคนเป็นคนกินเนื้อไงพี่ก้องพจน์ชอบมัสมั่นเนื้อ
โอ
อืม
เหมือ้นข้าวซอยพจน์ก็กินข้าวซอยเนื้อนะพจน์ไม่เข้า
อืม
อืม
ตัวนี้จะใช้ส่วนสะโพกไก่นุ่มๆเลยค่ะ
เอ๊ะกินขนมปังปิ้งอร่อยเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แกงไทยมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง
ที่ร้านมีโรตีด้วยนะคะ เราจะทานเอ่อลูกค้าก็จะทานกับโรตีเปล่าอย่างเงี้ยค่ะใช่เข้า
อืม
แกงไทยมันขึ้นชื่ออย่างเงี้ยพี่ก้องเขาได้รางวัลนะมัสมั่นอ่ะ
กัน ค่ะ
เนาะ
เข้มข้น
อืม
ใช่ค่ะ
มัสมั่นดีเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้พี่อยากพูดอะไรพูดเลยเอาโต๊ะมาหน่อยจะนั่งกินข้าวแล้ว
มัสมั่นเนี่ยกินขนมปังปิ้งนะเลอรสมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไปเลยนะร้านอยู่แถวแถวรัตนอะไรนะ
ร่มเกล้า
บัณฑิต
มีนบุรี
ค่ะ ร่มเกล้ามีนบุรีค่ะ เยื้องกับมอเกษมบัณฑิต
อ่านะครับเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับเอาน้องหมาน้องแมวไปได้เขามี
ใช่ ใช่
มีดนตรีสด
ที่ให้ นะฮะใครแบบว่ามาจาก รายการก้องซดพชร์มูลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากินครบพันหนึ่ง
แล้วทำไมถึงใส่มันม่วงอ่ะลูก
อืมมันจะมีความนุ่มกว่ามันฝรั่งธรรมดาค่ะ
อืม
นุ่มแล้วก็หวานกว่าด้วยค่ะ
พี่ก้องยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยกะหรี่ปูนิ่มเนี่ย
กลัวกลัวผงกะหรี่
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ
อืม
อ่ะ
ตัวนี้เราจะผัดกับไข่แล้วก็จะมีความนุ่มๆของตัวผงกะหรี่ด้วยค่ะ
อืม
หอมตัวนี้หอมมาก
อืม นี่นะ
อร่อยมากน้อง
ขอบคุณค่ะ
กับข้าวอร่อยเอ้ยยังไม่ได้กินแกงริวซิลเลย
เออแกงอะไรพี่บ๊อบ
เยอะมาก
แกงส้มริวซิลเหรอแกงส้มหรือแกงป่าเนี่ย
แกงส้มค่ะ เพราะว่าแต่ว่าน้ำเราน้ำ
แกงส้มไข่ปลาเรียวกิว
รสไอ้
แกงส้มเราจะโขลกเอง
หน้าตาเหมือนแกงป่าเลยนะ
ใช่ค่ะ เราจะใส่ตัวเนื้อปลาเข้าไปด้วยค่ะให้น้ำมันเข้มข้น
อืม อืมอร่อย
นี่อันนี้อันนี้ปูเป็นผงกะหรี่ ปูนิ่มนะ
ค่ะ
ค่ะปูนิ่มค่ะ
อืม
ไอ้ปลาริวซิลหน้าตาเป็นยังไงนะ
กินได้ทั้งตัว
เคยเห็นแต่ไข่มันนะ
เห็นไหมเออไม่เคยเห็นไข่มันเนาะ
ตัวแกงส้มที่ร้านจะไม่ไม่เหลวอะค่ะ
คุณ
จะน้ำจะข้นๆ
ไข่คุณอร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
คือน้ำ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 ของไข่เปิดผงกะหรี่อร่อยมาก
ทุกอย่างคือคลุกกับข้าวจะอร่อยมาก
เออนี่ไงลองกินกับข้าวเนี่ย บอกเบอร์บอกเบอร์ลูกอย่าช้า
ค่ะได้ค่ะศูนย์หกห้าค่ะสองห้าแปดเก้าแปดเก้าแปดนะคะโทรมาสำรองโต๊ะได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม
น้ำแตงโมกินแล้วชื่นใจนะพี่ก้อง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลองแกงส้มหน่อยสิ นี่แกงอะไรนะ
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
เมื่อกี้เขามีกุ้งเผาด้วยนี่เห็นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะกุ้งแม่น้ำเผาค่ะ
มีน้ำลำไย
ใช
อืม่
โทร่ โทรคุยเรื่องร้านสอง
นอกจากอาหารไทยเขายังมีสเต็กมีอะไรอีกป่ะ
ก็จะมีเป็นพวกซี่โครงอบ
มีเหรอ
อืม
ซอสบาร์บีคิวข้าวห่อใบบัวก็ขายดีอะค่ะแล้วก็ปลายปีนี้ค่ะก็จะมีเปิดสาขาใหม่ด้วยค่ะอยู่ที่บางใหญ่
ที่ไหนฮะ
ที่ไหน
ที่บางใหญ่ค่ะใช่
บางใหญ่
อ๋อเหรอไปอย่างนี้เหมือนกันไม่มาเป็นแคมปิ้งนี่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใหญ่นี่เหมือนกันเลย
ใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะ
โอ้โห
อ่ะน้องลองบอกสิเราเดินทางไปไงถ้าสมมติจะขับรถไปเนี่ย
ก็มาทางมอเตอร์เส้นมอเตอร์เวย์ก็ได้ค่ะแล้วก็ออกทางร่มเกล้าค่ะเส้นร่มเกล้า
มาทางสัมมกรน่ะเหรอ
ใช่ค่ะสัมมกรก็มาได้ค่ะ
มีรถไฟยัง
พี่ก็เข้าไปได้เลยสิ
มีแล้วค่ะ
ตรงไปไกลๆเปิ้ง
อยู่ สถานีสุดท้ายเลยค่ะสายสีชมพู
ข้าวคุณนึ่งดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่แฉะเนาะพี่พศเนาะ
อืม
ข้าวดีแล้วก็นี่พี่ต้องกินนะปูผงกะหรี่เนี่ยกินเฉพาะ ไอ้ไอ้ตรงเครื่องนะไม่ได้กินตูปูเลยนะปูนิ่มเลยยังอร่อยเครื่องยังดีเลยอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
อืม
คลุกกับข้าวจะอร่อยมาก
ดีมาก
อร่อยอร่อย
อืม อ่ะบอกเบอร์สุดท้ายแล้วบอกเบอร์อีกสามนาทีไหมพบ
ฮะ สามนาทีคุยไปเสร็จฉันจะกินกุ้ง
สามนาทีสุดท้าย
ค่ะ
ถามหน่อยว่าแกงต้มเนี่ยหรือว่าอย่างชุดน้ำพริกเนี่ยชุดน้ำพริกนี่ชุดเท่าไหร่ครับประมาณ
สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อืม
ชุดหนึ่งสองร้อยยี่สิบบาท
แล้วแม่ทำเองทุกอย่างเลยเหรอ
ทำเองหมดเลยค่ะสูตรของเราก็คือเราจะมีเป็นสูตรไว้แล้วก็ให้ทางแม่ครัวช่วยทำค่ะ
อืม
ใช่ทุกอย่างน้ำซอสอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วแล้วทำทันเหรอ
เราจะทำเป็นสูตรน้ำซอสเอาไว้เลยอะค่ะ อย่างเช่นแบบพวกผัดพวกผัดพวกแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมี
เขาทำเป็นจานต่อจานพี่ก้อง
ใช่ค่ะจานต่อจานเราก็จะมีน้ำซอสทำไว้
อืมแต่กุ้งนี่ดีนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เนาะมีอะไรอยากพูดก็พูดเลยลูกความในใจพูดไปเลยลูก
สด ก็ร้านร้านก็เปิดทุกวันนะคะสามารถแวะมาได้แล้วก็วันนี้ทางร้านครบรอบสามปีค่ะก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆถ้าใครอยู่แถวๆร่มเกล้ามีนบุรีหรือว่ารามอินทราอย่างเงี้ยค่ะแวะเข้ามาได้เลยตอนเย็นเราจะมีเล่นบิงโกที่ร้านค่ะแล้วก็แจกของรางวัล
อืม นี่
ใช่
อืม
ปลาร้าบอง
ใช่ค่ะ
ลองกินพี่มดกับข้าว
ใช่ค่ะ จิ้มกับข้าวเหนียวได้เลยค่ะ
ลองดู ปลาร้าบอง
ค่ะ
สูตรอุดรเลยค่ะ
สูตรอุดรเลยค่ะ
สูตรอร่อยเลยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้กระปุกละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
อร่อยค่ะ
ไหนไหนแกะสิ
นี่
อืมนี่ค่ะ
กินหมดข้าวเหนียวฮะ
เอา เอาข้าวเหนียวจิ้มได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นคุณพ่อดูเองคุณพ่อชิมไหมยัง
เนี่ย
แค่หมูจิ้มด้วยก็ได้ค่ะ
อืม อร่อยมาก
เป็นไงปลาร้าบอง
นัว
แล้วปลา
นัวไหม
แล้วปลาร้าจะเยียวยาชีวิตคุณเอง
<laughs>
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวลองชิมสิ
ขอบคุณค่ะ
มันเลิศเลยเหรอ
เจ็ดสิบห้าบาทเอง
ใช่
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกค้าสั่งกลับบ้านเยอะมากแจ่วบองกับน้ำปลาร้าเป็นขวด
อืม อื้อหือ
คือน้ำปลาร้าของเราถ้าซื้อกลับไปคือไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ สามารถเทใส่ขนมจีนใส่พริกผงแล้วก็คือทานได้เลย
นี่คลุกข้าวกินได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าไข่เจียวร้อนๆก็จะดี
ปิดฝาปิดฝาดีมากเลยบอกเบอร์บอกเบอร์ลูก
ใช่
ศูนย์หกห้า นะคะ สองห้าแปด เก้าแปดเก้าแปด นะคะ เปิดทุกวันค่ะ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีดนตรีสดนะคะสามารถจองสำรองที่นั่งได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่อร่อยไหมเนี่ยตำตำมังคุดคุณอะน้ำปลาร้าดีมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอร่อยทุกอย่าง
ขอบคุณ
อืม
น้ำพริกอ่องก็อร่อย
ค่ะ
ตำหม้อป้ายคุณมด
ฮะ รับรองว่าร้านอาหารร้านนี้อร่อยจนต้องกราบ
อร่อยจนต้อง
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ผม
ค่ะ
ขอบคุณมากค่
อ่ะมอบป้าย
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับป้ายไปแล้ว
อ่ะ
ป้ายตีมงคลยิ่งดียิ่งรวย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ อ่ะคุณมด
หมดเวลาแล้ว หมดเวลายัง
อ่ะบอกเบอร์สุดท้ายไหมสุดท้ายบอกเบอร์บอกบอกที่อยู่บอกแต่โปรโมชั่นเร็วๆ
เอ่อร้านอยู่เยื้องกับมอเกษมบัณฑิตนะคะ ถนนร่มเกล้าเขตมีนบุรีค่ะ ก็สำรองที่นั่งได้นะคะ ติดต่อเบอร์ ศูนย์หกห้า สองห้าแปด เก้าแปดเก้าแปด นะคะ หรือว่าติดต่อมาทางเพจ Facebook ประกายคาเฟ่แอนด์คูซีนได้เลยค่ะ
ครับอย่าลืมไปกันนะครับเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะฮะแถวแถวร่มเกล้าวันนี้รายการก้องซดพชร์มูก็หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ก็ ก็อะไรล่ะก็ลาก่อนสี่คนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซด พชร์มู